คณะวุฒิสภานะครับ ก็มาเยี่ยมองค์พระนอนศักดิ์สิทธิ์อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาวัดธรรมจักรเสมารามตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา คณะวุฒิสภาวุฒิสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรนะครับ ท่าน อ่อนกาดกระโทกนะครับ เดินทางมาไหว้สักการะองค์พระนอนตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ
เราเราไปดูตรงตรงนี้เป็นแผนที่โคราชจีโอพาร์ค
มี
จีโอพาร์คประกอบด้วยห้าอำเภอค่ะโดยใช้ลำน้ำลำตะคองเป็นตัวกำหนดขอบเขตพื้นที่เริ่มตั้งแต่อำเภอสีคิ้วนะคะอำเภอสีคิ้วอำเภอสูงเนินอำเภอขามทะเลสออำเภอเมืองแล้วก็อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะที่แต่ละแห่งก็มี
อาจารย์พรนิภาชะกระโทก
ลักษณะเด่นที่สูงเนินเรามีความโดดเด่นทางธรณีคือเรามีภูเขาหินทรายที่เป็นรูปเขาอีโต้เขาเคสตานะคะซึ่งแต่เดิมเราก็ไม่ค่อยมีความรู้เราเห็นภูเขาแบบนี้แต่ว่าพอตอนเราเป็นโคราชจีโอพาร์คเราถึงรู้ว่าลักษณะภูเขาที่มีลักษณะ หน้าตัดแบบนี้มีอยู่ในอำเภอสูงเนินกับอำเภอสีคิ้วนะคะและการมีลักษณะภูเขาที่เด่นเป็นแบบนี้ก็ทำให้เราได้ใช้ประโยชน์จากความชันเอามาทำกังหัน เพื่อ เพื่อรับกระแสทำกระแสไฟฟ้านอกจากนั้นตัวหินทรายที่ อยู่ตามพื้นที่เราแต่เดิมเรามีความคิดว่าพื้นที่เราเป็นเป็นหินทรายแล้วก็ปลูกอะไรไม่ขึ้นนะคะแต่ว่าปรากฏว่าที่สูงเนินเนี่ยเราสามารถปลูกส้มแล้วก็มีรสชาติดีซึ่งส้มเนี่ยเราเอาไปเอามาจากแม่กลอง แต่ว่าพอเรามาปลูกแล้วรสชาติของเราจะกลมกล่อมกับแม่กลองจะอมเปรี้ยวอมหวานมากขึ้นเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะแต่ว่าพอเราเป็นโคราชจีโอพาร์คมีการให้ความรู้ก็ทำให้เราทราบว่าหินทรายที่มันผุพังลงไปในดินตัวหินมีแร่ มีแร่ธาตุโพแทสเซียมซึ่งเป็นที่ต้องการของดินเพราะฉะนั้นอพอมีการเผยแพร่ความรู้เรื่องนี้ก็ทำให้เราชาวสูงเนินมีความรู้มากขึ้นว่าไอ้ที่เวลาชาวบ้านเกษตรอำเภอยังบอกเองว่าผมพาชาวบ้านไปประกวดมะละกอส้มอะไรอย่างเงี้ยได้รางวัลทุกทีพอถามชาวบ้านเขาผมก็ไม่ได้บำรุงอะไรผมก็ธรรมดาแต่ว่าอ๋อ
มันมีอยู่ธรรมชาตินะ <laughs>
มันมีอยู่ในธรรมชาตินะคะแล้วก็เรามีลำน้ำลำตะคองซึ่งเป็นลำน้ำ นำความอุดมสมบูรณ์นอกจากนั้นลักษณะทางธรณีที่เด่นของสูงเนินก็คือเรามี หมู่บ้านหนึ่งชื่อบ้านส้มตกงานอยู่ห่างจากที่นี่ไปสิบกิโลเมตรค่ะซึ่งแต่เดิมไม่เราเรียกว่าผาโคก ไม่อยู่ในความสนใจของเราเป็นหมู่บ้านที่แห้งแล้งแต่ว่า จากการศึกษาประวัติหมู่บ้านของเด็กๆเขาก็ไปเห็นกลุ่มพลัก กลุ่มพลักซึ่งอยู่นะครูบ้านหนูมีหม้อ สงสัยคนโบราณไปหุงข้าว แต่ว่าพอเราไปดูปรากฏว่ามันเป็นแหล่งตัดหิน
อืม
แล้วก็พอเราเป็น geopark นักธรณีไปสำรวจดูก็ปรากฏว่าตรงนั้นมันเป็นกุมภลักษ์เป็นตาน้ำตรงนั้นชาวบ้านเรียกว่าตาน้ำถ้ำเสือ
อืม
แล้วก็จากการศึกษาประวัติทำให้เรารู้ว่าเมืองเสมาที่เราอยู่เมื่อกี้นะคะ ด้านข้างของแก้มลิงของเมืองเสมาเนี่ยมีน้ำที่ไหลมาจากตาน้ำถ้ำเสือ แต่ปัจจุบันน้ำตรงนั้นยังไม่มี แต่ที่โน่นมีแหล่งตัดหิน มีป่าที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์
แหล่งตัดหินอยู่ตรงไหน
อยู่ในใกล้ๆกับตาน้ำถ้ำเสือ นอกจากนั้นยังมีซากไดโนเสาร์นะคะ ในในหิน
ไอ้ไอ้แหล่งตัดหินเนี่ยแสดงว่าเขาเขาที่ไอ้ไอ้ปราสาทหินพิมายเขาตัดหินไปจากที่นี่ใช่ไหมไม่ใช่
ที่เดียวกับสีคิ้วไหม
แหละที่เป็นหินคนละหมวดค่ะ ที่สีคิ้วตรงแหล่งตัดหินสีคิ้วเนี่ยมันจะเป็นหินหมวดภูพาน ซึ่งลักษณะการตัดหินจะเป็นยาวเอามาทำโครงสร้างที่ปราสาทโนนสูงที่ที่มา แต่ว่าที่แหล่งตัดหินที่บ้านส้มตกงามเป็นแหล่งตัดหินหมวดโคกบวกซึ่งอาจจะไม่ทนที่ที่เอามาทำพระนอน
อืม
ซึ่งจะไม่ทนทานเท่ากับหินหมวดภูพาน อันนั้นเขาจะไปทำโครงสร้าง
อืม
แต่ว่าหินตรงบ้านบ้านส้มกบงามเนี่ยเขาจะเอามาทำน่าจะไปแกะสลักเป็นพระพุทธรูปเป็นอะไรนะคะ
อืม
ที่นี่ท่านท่านท่านครับ
แต่
ที่นี่เป็นเป็นอุทยานธรณีวิทยาโลกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บริเวณนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รวมถึงตรงวัดพระนอน
สามสามแห่งในประเทศไทยครับท่าน
อืม
มีที่สตูล มีที่โคราชแห่งที่สองแห่งที่สามกำลังเสนอเสนออยู่คือที่อุบลครับ
อ๋อ
เป็นเป็นอุทยานธรณีวิทยา
ค่ะ
โลกครับ
อืม
ค่ะพอพอแต่เดิมน้องเจี๊ยบก็ศึกษาแต่ประวัติศาสตร์ เรารู้ว่าบ้านเรามีพระนอนสำคัญพันสามร้อยปี มีบ้านหินตั้งที่เราผ่านมาเมื่อกี้ค่ะ มีหินของคนอายุ สองพันห้าร้อย ปี ตั้งอยู่ล้อมรอบบ้านเขาอยู่หน้าห้องน้ำอยู่ในบ้านในชาวบ้านก็ไม่รู้อยากขุดออกก็ขุดไม่ได้
อืม
เพราะขุดลงไปเมื่อไรก็ไม่เจอรากสักทีนะคะ
อืม อืม
เพราะว่าจริงๆเป็นร่องรอยการอยู่อาศัยของคน เพราะฉะนั้น พื้นที่ตรงนี้พอเป็น geopark เราถึงรู้ว่าเรามีความอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าเรามีแหล่งน้ำที่มาจากตาน้ำถ้ำเสือ
อืม อืม
แล้วก็น้ำจากนั้นก็ ล่องหินมา มาแกะพักที่อยู่ตามบริเวณพื้นที่ในที่นี้
อ๋อ แสดงว่าเขาถือว่าไม่มีการอยู่มาตั้งแต่พันกว่าปีแล้ว ที่ที่ตรงเนี้ยที่ว่า อ่าตรงนั้นสร้างมาพันสามร้อยกว่าปี
ตรงสมัยพระนอนนี่พันสามร้อยปีใช่ไหมคะแล้วพอต่อมาสมัยวัฒนธรรมเขมรก็ประมาณพันปี
อ่า
ซึ่ง
อ๋อ
ก็ยังคงมีการขยายวัด มีการสร้างปราสาทโนนสูงอีกหลายวัด แสดงว่าคนเพิ่มมากขึ้น
อ่า
ต่อมาในสมัยที่ สุโขทัย มีการพูดถึงเมือง เมืองพระงามหรือเมืองพระทอง ซึ่งเป็นต้นต้นต้นของอยุธยาเนี่ย ก็มีการพูดถึงการยกทัพของพระมหากษัตริย์อยุธยาที่จะไปตีเขมรว่าผ่านทางนี้มา แล้วก็มาพักทัพที่ เมืองพระงามหรือเมืองพระทอง แล้วก็คาดว่าการผ่านภูเขาจากด่านขุนทดจากทางเพชรบูรณ์มา หลังจากผ่านเขาก็น่าจะมาถึงตรงนี้ แล้วก็พระที่เราเห็นเนี่ยก็น่าจะเป็นที่มาของชื่อบ้านเมืองว่าเมืองพระงามหรือเมืองพระทอง
เอางั้นไปดูเลย
สูงเนินบ้านฉันครับอยู่ที่วัดธรรมจักรเสมารามนะครับ คณะของท่าน อ่อนกราดกระโทกนะครับ วุฒิสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรผู้
โอ้นมัสการครับ
สมาชิกนะครับ สภาสูงสุดของสภานะครับ
คณะมาจากวุฒิสภาครับ ครับครับ อยากอยากมาเห็นเมืองเก่า
ใช่อาเชิญตามสบายเลยพอดีก็ต้องถามท่านอาจารย์พรนิพาเนี่ย
อ๋อคุณเจี๊ยบนี่นะ
เนื้อท่านมีต้องให้อาจารย์พรนิพาเขา
ครับครับ
ปรึกษาท่านเรื่องนี้เรื่องโบราณ
ครับครับครับ
สบายเลยครับ
อืมไม่ไม่มีคนมาขูดหาเลขหาอะไรนะ
ไม่มีครับไม่มี
อันนี้เป็นใบเสมาค่ะใบเสมาที่ปักล้อมรอบ
ไปนมัสการตรงไหนครับ
ครับท่านนนท์ครับ
แรกเลยนะ
ที่จริงตรงนี้ก็เป็นโบสถ์นะคะ เพราะว่าเรามีใบเสมาล้อมรอบ ตรงนี้มีการบอกว่าเป็นบ้านเมืองร้างเมื่อในสมัยที่ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ นั่งรถไฟมามาลงที่สูงเนินแล้วก็ขี่ม้าแคะเข้ามาตรงที่พื้นที่ตรงนี้ท่านรายงานสภาพบ้านเมืองว่าเป็นเมืองเสมาล้างค่ะแต่ก่อนหน้านั้นก็ยังคงมีมีคนอยู่อาศัยอย่างต่อเนื่อง
อืม อืม อืม
อันนี้ก็ในอพอเป็นบ้านเมืองอันนี้เป็นภาพถ่ายที่ ถ่ายโดยช่างภาพประจำตัวของรัชกาลที่ห้านะคะ
ปีสองพันสี่ร้อยพศสองพันสี่ร้อย ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะประมาณสองประมาณร้อยกว่าปีค่ะ
โอ้ร้อยกว่าปี
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่
ค่ะ
นานมากเลย นี่แหละใช่ไหม
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
เป็นโบสถ์แล้วก็มีใบเสมาล้อมรอบโบสถ์
เป็น
อันนี้ฝนเพิ่งตกค่ะท่านคะ
อื
เนี่ยเนี่ยฝนเพิ่งตกเพราะว่าแล้วน้ำเนี่ย
ม
ไม่ยกอะไรขึ้นนะ
เดี๋ยว
ที่เดิมตลอด
เดี๋ยวเรากราบก่อนดีกว่า
จุดทูป
เมื่อสองปีที่แล้ว
อีสานเชิญนะอีสานครับต่อย
ค่ะ
มามามา
ขอพรท่านนะคะ ท่านเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของ โคราชจีโอปาร์คค่ะ ขอพรด้านหน้าพระเลยด้านหน้าพระนอน ขอพรด้านหน้าพระนอนพระเลย
คุณเจี๊ยบพูดให้ฟังเลยอ่าเป็นยังไง
ชาวทวารวดีเมื่อ พันสามร้อย ปีที่แล้วร่วมกันก่อสร้างเพื่อเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าในขณะที่พระองค์เข้าสู่มหาปรินิพพาน นะคะ ลักษณะของ ท่านเป็นพระพุทธรูป หินทรายสมัยวัฒนธรรมทวารวดีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอาเซียน
อืม
สูงสองเมตรแปดสิบยาวสิบสามเมตรสามสิบค่ะ ลักษณะการ ของของชาวทวารวดีเขามีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง การที่ชาวทวารวดีเมื่อ พันสามร้อย ปีสร้างพระ ได้ขนาดนี้มีคนเชื่อว่าในสมัยนั้นจะต้องมี ทั้งความรู้ทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ที่ครบ นะคะ เพราะฉะนั้นจึงสามารถทำพระนอนได้ขนาดนี้ เมื่อ พันสามร้อย ปีที่แล้ว ตรงนี้เป็นโบสถ์ของศาสนาพุทธนะคะ สมัยทวารวดีต่อมาประมาณพศหนึ่งพันห้าร้อย ผู้คนแถบนี้เริ่มเปลี่ยนไปนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู โบสถ์แห่งนี้ก็มีการปรับไปเป็นโบสถ์ในศาสนาพราหมณ์ฮินดู เพราะฉะนั้นพื้นที่โบสถ์แห่งนี้จึงเป็นโบสถ์พุทธ ที่ใช้ต่อเนื่องไปจนถึงสมัยวัฒนธรรมเขมรที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย นะคะ ต่อมาในสมัยวัฒนธรรม เมื่อเมื่อสักครู่เราพูดถึงเมืองพระงามหรือเมืองพระทองนะคะ เพราะฉะนั้นมีคน มีคนตั้งข้อคิดเอาไว้ว่าที่มาของเมืองพระงามหรือเมืองพระทองน่าจะอยู่ตรงนี้ ด้วยความที่ท่านเป็นพระพุทธรูปองค์ขนาดใหญ่ และหากเป็นเมืองพระงามหรือเมืองพระทองจริง พระพุทธรูปองค์นี้จะต้องถูกฉาบปูนปิดทองจนเหลืองอร่ามไปทั้งองค์ จนเป็นที่มาของชื่อบ้านเมือง บางทีเราก็แอบคิดว่านี่ขนาดพันพันอายุพันสามร้อยปีท่านยังสง่างามขนาดนี้ แล้วถ้าท่าน เป็นทองไปทั้งองค์เนี่ยท่านจะงดงามขนาดไหนนะคะสำหรับในสมัยอยุธยา พระนอนองค์นี้ก็ยังคงเป็นโบสถ์ นะคะ เพราะว่าอิฐที่อยู่ล้อมรอบ พระนอนองค์นี้ก็เป็นอิฐในสมัยอยุธยา เพราะฉะนั้นแสดงว่ามีการประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์มาอย่างต่อเนื่องนะคะ และปัจจุบันพระนอนองค์นี้ก็เป็นพระพุทธรูปในอุทยานธรณีโลก เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ อุทยานธรณีโลกที่ เมื่อ เราเราจะมีความเชื่อว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ นะคะกับเมื่อมากราบไหว้ขอพรผู้นำของเรานะคะทั้งทั้งนักการเมืองทั้งท่านก็จะมากราบไหว้ขอพร
อืม ที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเมื่อมาพื้นที่แห่งนี้ก็
ตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงของไอ้นายกชาติชาย
อ๋อครับ
คือศาลาหลังนี้ก็เป็นเป็นเงินงบประมาณงบส่วนตัวของไอ้นายกชาติชายกับท่านท่านสุวัสดิ์
อ๋อ อ๋อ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 ไม่ใช่งบราชการ
เนี่ยเนี่ยหลังคา ไม่ไม่ไม่ใช่ฮะหลังคานี่เป็นเป็นงบ
คราวนี้แต่แต่สร้างมาก็อยู่แค่นี้เลย
ใช่ฮะ
อ๋อ
ก็พอดีว่าจะมีท่าน ท่านบุญเวทท่านเคยมาคุยว่าช่วงสองที่แล้วก็จะมีงบมาทำหลังคาใหม่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เลยจะทำหลังคานี้
แล้วแล้วเราได้ลงทะเบียนเป็นของกรมศิลป์อะไรไหมขึ้นแล้วนะ
ขึ้นเลยฮะขึ้นทะเบียน
ขึ้นทะเบียน
ขึ้นทะเบียนกรมศิลป์ปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
เอ๊ะแล้วเขาไม่จัดงบประมาณมาดูแลอะไรไหม
ก็
ก็ก็มีมาแต่ว่าไม่พอค่ะ
ก็มีเป็นบางส่วน ไม่พอคือว่าดูแลดูแลหลายจังหวัด
ไม่พอ อ๋อ
ดูแลหลายจังหวัดก็ส่วนงบก็มีมีน้อยมาก็บางครั้งบางสิ่งบางอย่างในบริเวณที่มันอย่างเป็น
ครับ อืม
พวก ที่อยู่ในบางทีบางทีที่พิพิธภัณฑ์
เอ่อแต่ว่าเทคนิคการต่อน่าจะเป็นแบบศิลปะของเขมรที่มีทำเดือย
ครับ
ทำเดือยเดี๋ยวเราจะเห็นการแบบรูปแบบการก่อสร้าง
ยังใช้
ก็มี
เสากลางใหม่
ใช่ค่ะ
อ่ะเดินไปทางไหนกันนี้
เอ่อ ยังไงนะเป็นทางเดินค่ะเป็นทางเดิน ทางเดินเข้ามาหาองค์พระ
ทางนู้นเป็นทางเดินรอบหรือไงหรือว่าแค่นี้
คือจะจะให้แค่นี้คือจะไม่ให้ข้ามเสียท่านฮะ
อ๋อไม่ให้ข้ามเสียนอ๋อ
คือแค่เดินแล้วก็ไปรอบด้านหลังคือว่า
อ๋อ
คือว่า ตรงนี้เป็นมาหรืออะไรจะเป็นกอไผ่ กอไผ่เข้ามาคือ คือว่าคือว่าเราจะพูดตามปฏิหารย์นี่เนี่ยคือพอเราไผ่มาก็จะมีแต่
เดิมก็มีอาคาร
ตอนนี้ยังมีรอยสักอยู่เลยครับที่เป็นอาคาร
จะมีตัวตัวรอยสักที่เราเดินเข้ามาตัวเกลูรูตรงนั้นนะ
ครับอ๋อ มันแสดงว่าเมื่อก่อนมันเป็นโบสถ์เป็นอะไรสร้างขึ้นมานะ
เป็นโบสถ์ฮะเป็นโบสถ์คือกรมศิลปากรสันนิษฐานว่าเป็นโบสถ์ฮะ
ครับ
เป็นโบสถ์เพราะว่าเรามีใบเสมา
อืม
เป็นโบสถ์ที่นี่คืออาจจะเป็นเป็นวัดหลวงเพราะว่าใบเสมาคู่คู่ละสองชั้น
ครับ ครับ
เป็นเมืองขนาดใหญ่
ของความอนุเคราะห์ท่านถ่ายภาพตรงนี้
ครับ อ๋อ แสดงว่าเมื่อก่อนดินดินมันถมอยู่ใช่ไหม
จะถมครึ่งองค์จะถมครึ่งองค์นี่
มาใบเสมา
ธรรมจักรเป็นวงล้อเลยครับ
ธรรมจักรจะอยู่อยู่ด้านข้างนี่ค่ะอ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
แล้วต่อมาก็ เอามาตั้งไว้ในอาคารนี้แต่ว่าเคยหายไปเมื่อก่อนอยู่ในตู้กระจกค่ะแต่ว่าคราวนี้เมื่อไม่นานมานี้เองค่ะกรมศิลปากรก็ ให้ให้เอากระจกออกแล้วเราก็เลยคราวนี้เราก็เลยจะเห็นท่านได้เห็นท่านเต็มตานะ
ส่วนประกอบของโบสถ์
แล้วในหินนั่นก็มีซากฟอสซิลนะคะซากสัตว์ดึกดำบรรพ์ ไป ไปตามมาอยู่ท่าเรือค่ะกำลังจะออกไปนอกประเทศแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้
เอ่อ
แสดงว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์ค่ะ
สมบูรณ์
อืมสมบูรณ์
สมบูรณ์ค่ะแล้วก็จะว่าโชคดีเมื่อก่อนก็จะมีกระจก
อ่า
ครอบแล้วก็มัวมัวมัวเรามองไม่ค่อยเห็น
มันแตก แตกตามสภาพนะ
ค่ะ
ข้างหลังมีอะไรประคองไหม
ก็ ที่จริงการธรรมจักรนี่ก็เป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าเหมือนกับพระนอนพระพุทธเจ้าเป็นตัวแทน
มันขาด
พระนอนเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าตอนปรินิพพานส่วนอันนี้เป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าตอนเทศทีนี้การเทศของพระพุทธเจ้าก็มีหลายโอกาสค่ะ
อืม
แต่ว่าพระธรรมจักรที่สูงเนินเจอพร้อมกับกวางหมอบจึงหมายถึงเป็นการเทศครั้งแรกของพระพุทธเจ้าที่ป่ากวาง
อืม อืม
นอกจากนั้นจากจากมีสองแบบแบบหนึ่งแบบทึบแบบหนึ่งแบบโป จากบ้านเราเป็นแบบทึบ และซี่ของธรรมจักรเนี่ยก็จะสื่อความหมายไปในทางพระพุทธศาสนา
อืม
ถ้าสี่ซี่ก็อริยสัจสี่แปดซี่
อืม
อริยมรรคมีองค์แปด
อืม
บ้านเรามีสิบสองซี่
ครับ
นะคะหมายถึงหลักปฏิจจสมุปบาทก็แสดงว่าคนทวารวดีที่เมืองเสมาเราเนี่ยมีความรู้เรื่อง
อืม
เรื่องพุทธเป็นอย่างดีรู้ถึงหัวใจของพระพุทธศาสนา
อืม
และเอาหลักใหญ่เลยปฏิจจสมุปบาท
อืม
เพราะเหตุนี้จึงทำให้เกิดอันนี้เพราะเหตุอันนี้แล้วก็สรุปรวมมาแล้วที่เป็นอริยสัจสี่
อืม
นะคะเพราะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าชาวทวารวดีที่สูงเนินเนี่ยเขามีความเข้าใจศาสนาพุทธ เมื่อปัจจุบันเขาก็ยังไม่สามารถถอดรหัสความคิดของชาวทวารที่ทำอันนี้มาได้
อืมอืมอืม
นะคะ อีกอย่างหนึ่งตรงตรงนี้เป็นพนัสวดีนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งหมายถึงหน้าการ
อืม
ในทางศาสนาพุทธหน้าการก็เหมือนกับผู้ปกป้องรักษา
อืม
ศาสนาใช่ไหมคะแต่ว่าอีกมิติหนึ่งก็คือเป็นพนัสวดีเป็นสัตว์สามอย่างของเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดู
อืม อืม
การที่จักรของพระพุทธเจ้าธรรมะของพระพุทธเจ้าตั้งอยู่บนสัตว์พาหนะของศาสนาพราหมณ์ฮินดูอาจจะมีความหมายว่าประมาณพศหนึ่งร้อยนั้นพันสองร้อยนั้นพุทธอยู่เหนือพราหมณ์
อืม
หรือว่าเขาอยู่ด้วยกัน
อืม
เขาอยู่ด้วยกันได้อย่างลงตัว
แต่แต่ตามประวัติเขาว่าพราหมณ์มาก่อนพุทธใช่ไหม
ค่ะถ้าในอินเดียนะคะ
ใช่ใช่
เออพราหมณ์มาก่อนพุทธ
แต่ค่ะแต่ว่าในพื้นที่ตรงนี้นะคะแต่ในพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ยังมีคนที่มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์นะคะเขาก็บอกว่าอันนี้โอ้โหพอเขามาเขาเห็นโอ้โหรู้แล้ว
เออ เนี่ย เออ
ราหูที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ตรงนี้เอง ไม่ต้องไปไหว้ตรงอื่นนะคะ
เออทางนู้นเป็นอะไรฮะ
อันนี้เป็นเสาตั้งธรรมจักรค่ะ
อ๋อสาวตั้งธรรมจักร
จักรจะตั้งอยู่บนเสานี้
อืม
เอ่อ เอ่อจักรนี่มีความหมาย
เดียว
หมายถึง
อ๋อ
ดวงอาทิตย์การที่จักรตั้งอยู่บนเสาหมายถึงว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็น แสงสว่างของดวงอาทิตย์ที่เหนือกว่าดวงอาทิตย์เพราะว่า
อืม
ดวงอาทิตย์เนี่ยให้แสงสว่างเฉพาะกลางวันกลางคืนส่วนจักรของพระพุทธเจ้าเนี่ยให้แสงสว่างจนกระทั่งทำให้สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้
คณะครูนะคะผอคะ
อืม
แต่ว่าจากเสานี่มีความสำคัญก็คือ มีรอยเสลายจารึกนะคะ
อืม
ของกรมหมื่นจรัสพรปฏิภาณที่ท่านท่านมาที่นี่แล้วก็ท่านมากับคนสูงเนินที่เป็นหม่อมนะคะหม่อมปิ่น
อืม
แต่รบกวนท่านถ่ายไว้
นี่ค่ะ เนี่ยที่การวางชั้น
อันนี้อันนี้จับได้นะ
ได้ค่ะจับได้ค่ะ
แล้วขออนุญาตครับทำไมถึง
โทษนะคะ
พบคือตั้ง
เกลี้ยง อืม สันนิษฐานการประกอบ
เอ่อ การประกอบจักร คือคือตอนที่กรมศิลป์เข้ามาจัดกิจกรรมให้ความรู้กับเด็กๆกันนะคะเราก็รู้ว่าเรามีธรรมจักรเรารู้ว่ามีเรามีเสาธรรมจักรแต่ว่าเราก็บอกเขาว่าให้เขาทำให้เราเห็นได้ไหมว่าจักรเป็นยังไงเขาก็เลยเอาภาพจำลองที่เขาพบจักรแบบนี้ที่เมืองอู่ทอง
อืม อืม
อ๋อ
ว่ามีองค์ประกอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเขา
คือของจริงอยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรี
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่ามันมีที่อู่ทองที่เหมือนกัน
ไม่หมายถึง ที่อู่ทองมีด้วยอย่างนี้
เมืองทวารวดีจะมีทั่วประเทศไทยเลยค่ะเป็นกลุ่มคนที่นับถือศาสนาพุทธจะมีทั่วประเทศไทยแต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
จักรหลักนี้เป็นจักร
ขอบคุณค่ะ
หลักเดียวของภาคอีสานในในดินแดนทวารวดีของภาคอีสานนี่มีจักรทวารวดีของเรา
อ๋อ
เยี่ยมเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
โอเคครับ
คณะท่านอ่อนกาดกระโทกนะครับ วุฒิสมาชิกนะครับวุฒิสภาและคณะนะครับมากราบเยี่ยมองค์พระนอนศักดิ์สิทธิ์อำเภอสูงเนินอายุ หนึ่งพันสามร้อย ปีและธรรมจักรนะครับมีอาจารย์พรนิภาจักรโทกเป็นมัคคุเทศก์กิตติมศักดิ์นะครับได้แนะนำ สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอสูงเนินเชิงประวัติศาสตร์นะครับนี่ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเจ้าภาพเลยเนาะสกล ผอ อุสราอาริชาตินะครับท่านก็ต้อนรับคณะวุฒิสภานะครับแล้วก็มีเขาเรียกมัคคุเทศก์ใช่ไหมกิตติมศักดิ์นะครับอาจารย์พรนิภาจักรโทกนะครับให้กล่าวสักนิดนึงแล้วกันนะครับในโครงการวันนี้นะครับ
ก็โครงการวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากท่านออนนะคะ ท่านสวนำคณะมาศึกษาดูงานโรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบลนากลางนะคะ แล้วก็มาไหว้พระนอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของ เอ่ออำเภอสูงเนินเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมอยากให้อาจารย์เจี๊ยบพูดสักนิดนึงแล้วกันนะครับ
ค่ะวันนี้
ก็
ที่เมืองโบราณของเราก็ได้มีโอกาสต้อนรับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้สิ่ง ปัจจุบันเริ่มมีผู้คนสนใจในฐานะที่เราเป็นอุทยานธรณีโลกที่วัดพระนอนมีมรดกที่มีคุณค่าความสำคัญมีพระนอนที่สมัยทวารวดี หนึ่งพันสามร้อย ปีที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนมีธรรมจักรทวา หนึ่งพันสามร้อย ปีหลักเดียวของภาคอีสาน นอกจากนั้นในสูงเนินเรายังมีมรดกทางวัฒนธรรมอีกหลายที่ที่ผุดอยู่ตามหมู่บ้านทุกหมู่บ้านเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นเครื่องยืนยันว่า มรดกทางวัฒนธรรมนำความเจริญและความภาคภูมิใจแม้กระทั่งวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาดูมรดกของเราที่บรรพบุรุษ ได้ฝากเอาไว้เพราะฉะนั้นเราชาวสูงเนินก็ร่วมแรงร่วมใจกันปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมที่อยู่ในบ้านเมืองของเราค่ะ
ครับขอบคุณมาก